วันที่ 23 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤษภาคม เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ที่ข้าพเจ้า นายดวงดี ยะเสนา ขอถวายเสียงสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปารินิพพุโตคุเนหิทรมาโนธานิปารมีหิจะทิสติยาวชีวัง อะหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนัตตยังธัมมังจรามิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สามันตาจักกวาเรสุอัตตรากัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัทธโมคทัง สักเคกาเมตรูเปคิริสิขารตเตจันทริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตารุวนาคหเน เคหวัตุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชาลทรวิสเมยขคันธพนาคาติทันตาสันติเคยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา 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 สี่ บทสวดบุพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมัง สรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมัง สรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ดบทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนะภูตาสารีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนะภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนัตตยาวหังสัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายะ ยุตะคุณโยคาวปัสสปวัตตังอัสสุมิตยัมหิปิตะเถวะยถาติทันเทเอกังวินา ตทิตเรสมะสัมภะเวนะโลเกกทาจิจะจิเรนะจะ ปาตุภูตังคัมภีรญาณวิสยังอติทุตถสถังวินยูหิปันทิตะ ชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกะ ถันจุปลัพพนียังเกสันจิสุทธุ วิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังนะมสิสุทธปัสสาททานังปุญญติกา นะมะสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสรนังคตานังปูชาระเหสุ ปะระมังอภิปูชนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมะละโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐ กุสเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสารนังขมนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนัง สารนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมจาปิสะสตังสุปสันนจิตตาตถา นุปาริจาริยาสัทธารตาจะปุญเยนะตัถะสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสัทธาปิสุวัตถิ โหตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิปมานะพุโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชฌังตัสโสปะนิสยจยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโต สุปสาทการโรแปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหามาลาปะกาโทสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสาปสาวินีโมจายันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรันตังศิราสานามามิโลกันสานาทัญจาวินายกันจาตันเตชะสาเตชยสิติหนตุสัพพันตารายะจาวินาสเมนตุสัทธัมโมทัชโชโย วิยตัสสะสัตถุตัสสิสิโลกัสสาวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมทาราสธาริสาตาวโหสันติกาโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปะทาลังอุปสันตาตาหังตันเตชะสาเตชยสิติหนตุสัพพันตารายะจาวินาสเมนตุสัทธรรมเสนา สุขตานุโคโยโลกัสสะปะปุปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจัสสวะคาตาธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมัสสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิติโหตุสัพพันตารายาจะวินาสเมนตุ ข้าวบทสวดนโมการะอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวะคาตเสวเตนิทานะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลติติโนนะโมโอมาตยารัตตะรัตนาตยสสะสาดุกังนะโมโอมะกา ติตาสาตาสวัตุตยสปีนะโมการะปะภาวินาวิกฉันตุอุปัฏฐวานะโมการานุภาวินาสุวัติหนตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสามัยยังภควาสเกสุวิหารติกปิลาวัตุสมิงมหาวันเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอาระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะอาตโขจตุนัง สุทธวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอาระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยปุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจายันยุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกยามหังอุปสังกมิตวาภควาโตสันติเคปัจเจกคาถาปาสยมติอัตโขตาเทวตาสยถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมิชิตังวาพหังปัสสารยะปัสสาริตังวา พหังสัมมิชัยยะเอมะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอาตโขตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอตังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอปาสิมหาสัมมโยปวานัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสัมมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโขอปาราเทวตา ภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอปาสิตัตตาภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอุตโนอุชุกามะกังสุสารถีวะเนตานิขเหตวะอินทรียานิรักขันติปันทิตาติอัตโขอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอปาสิเชตวา ขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจามณีชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปาราเทวตา ภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอปาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนะเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภะคะวาภิกขุอามันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆจเยปิเตภภิกขเวอเหสุอติตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานังเอตปารามะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตปารามะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตระหิ หาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาทาสาทุกขมนสิกะโรธาภาสิสามิติ เอวัมพันเตติ โขเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวะเอตถะโวจาสิโลกมานุกัสสามิ ยะถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสาลีนาโลมหังสาวิสัมพุโนโอทาตมานะสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปีลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานาทัสสนังอเปเกสตะมัทขงสหสัง หาทาสัตตาเรงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทธสงอเปเกนันตมัทธขงทิสาสปาวุตาอหังสัญจสพังอภิญญายาววขิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถาภิกขโวเยวหังขิตยิสามิขิราหิอนุปุปโสสตะสหัสสาวยขาคุมาคาปีลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาหิมาวตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกขุนังสัมมิติงวนังอิเจเตโสรสัสสะสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกขุนังสัมมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกขุนังสัมมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนังพิโยนังสตะสะสังยคานังปยิรูปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคะสมิติงวนัง ปุริมันจาทิสังราชาทัตตารโทปสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสติโสหุตาปิตัสสะภาโวอินทมานามหาปาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังทักขีนันจะ ทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามหาปาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามหาปาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยะขานังอธิปติมหาราชา ยะสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามหาปาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังทัตตระโททักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสัง จตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตตละมนาอัตตังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจนิกาสภา มายาคูเกนทุเวเกนทุวิทุจาวิทุโตจหาจันทมโนกามเสโทจักินุมันทุนิมันทุจาปนาโทโอปมโยจะเทวสุโตจะมาตะเลจิตตเสโนจะคันลโพ นะโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพโรสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชโนคันธปาสหราจุภิโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาสานาคาเวสลา สหตชกากัมพลสัตระอาคูปายคาสหยาติพิยามุนาทัตตราถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวนังเยนะคาราเชสหสารันติทิปาทิชาปคี วิสุทธาจักโกเวหายสาเตวนมัชฌปตาจิตตาราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปนโตเขมมะกาสิพุทโธสนาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิตาสัง วชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุราธนเวกสาเวปจิตติสุจิตติจปหาราโทนะมุจีสหสตัญจะ ภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนาหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมุงสัมมโยธานิพทันเต ภิกขุนัง สมิติง วะนัง อาโป จะ เทวา ปฐวี จะ เตโช วาโย ตถาคะมุง วรุณาวรุณาเทวา โสโม จะ ยะสสา สหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วันนะมันโต ยสัสสิโน โมทมานาอภิกาโม ภิกขุนัง สมิติง วะนัง เวนทุ เวนทูจะเทวาสหาเรจะอัสสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมโคปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวา สุริยมโคปุรคิตานัคขตานิปุรคิตวะอาคูมันทวลาหกาวะสุวะสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวานังอัฏฐโคสาอาภูเทวาชลมกิสิขาริวะอาริทกาจโรชจะอุมาบุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมจะอจจุตาจะอเนจกาสุเรยรุจิระอาโค อาโควาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวานังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมา ขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวานังสุกากรุมหาอารุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารคชามิสกาจะยสัสสิโน ทานายังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวานัง เขมิยาตุสิตายามากันทกาจะยสัสสิโนลัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาถาโคปรานิมิตาทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกา อภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนาสัทเทเตเทวานิกายาสเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันชุเยจเยสะทิสาสหปวุฒาชาติมะขีลังโอคาตินะมนาสวังทะเขมุขะตารังนาคังจนังวะอสิตาติตังสุพรมาปรมัตโตจะ ปุต ปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนาส หัสสะพระมะโลกานังมหาพรหมาภิติทัติอุปปันโนชุติมันโตวิสมากายโยยสัสสิโสทะเสทะอิสระอาคู ปเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมระเสนาอภิกามิปัสสะขณะถามันทิยังเอถะขณะถาพันธถาราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะ มาโวมุนจินทาโกจินังอิติตถะมหาเสโนกนาเสนังอเปสยิปานินาตาลมหาจัสรังกตวานะเพระวังยถาพหุสโกเมโกธนะยันโตสวิชโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโธอาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตมระเสนาอภิกันตเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปะมะการุงสุตวา เนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตาสังคมัคขยติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ